สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty เนาะวันนี้ก็มาตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะคำถามที่ถามเข้ามานะคะก็คือการย้อมสีผมนะคะถ้าย้อมไม่ติดสามารถที่จะย้อมซ้ำได้หรือเปล่านะคะวันนี้ Star จะมา บอกว่าการย้อมสีผมถ้าเราย้อมไม่ติดสามารถที่จะย้อมซ้ำได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ทำสีแล้วก็ย้อมสีที่เข้มแล้วเราอยากย้อมให้สว่างอันนี้ทำไม่ได้นะคะเพราะว่าสีที่สว่างย้อมทับบนสีที่เข้มมันจะไม่สว่างนั่นเองนะคะถ้าใครที่ผ่านการทำสีผมมาแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ ทำสีผมสว่างมานะคะเราก็อยากที่จะย้อมให้เข้มนะคะย้อมสีเข้มทับอันนี้คือสามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดว่าย้อมสีไปเรื่อยๆค่อยๆให้สว่างไปเรื่อยๆภายในวันเดียวกันแบบนี้ก็คือไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากกลบสีให้มันเข้มขึ้นอันนี้สามารถที่จะทำได้ด้วยเปอร์เซ็นต์ไฮโดรเจนที่ต่ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำตอบแล้วถามว่าควรเว้นระยะห่างแค่ไหนก็คือถ้าให้สตาร์แนะนำนะคะประมาณ4อาทิตย์นะคะแล้วก็ดูความแข็งแรงของเส้นผมด้วยนะคะถ้าผมเราแข็งแรงมากๆนะคะไม่มีอาการขาดหรือว่าไม่มีความแห้งความกระด้างแบบนี้ก็สามารถที่จะย้อมทับได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ผมแห้งหรือว่ารู้สึกกระด้างไม่มีน้ำหนักนะคะขาดความชุ่มชื้นก็ต้องรอนะคะให้น้ำมันจากธรรมชาติของเส้นผมออกมาก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครอยากที่จะย้อมซ้ำในวันเดียวกันนะคะสตาร์ก็ขอแนะนำให้ใช้สีกึ่งถาวรนะคะเพื่อที่จะบำรุงเส้นผมแล้วก็ไม่ทำร้ายเส้นผมนั่นเองนะคะนี่คือคำถามที่ถามเข้ามานะคะสตาร์ก็มาตอบให้ในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวก็ ไปฟังคำถามอื่นๆนะคะเดี๋ยวสตาร์จะมาตอบถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะสตาร์ก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ